โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะฮะ อืม โอเค ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็มาจัดอันดับนะครับผม คลิปนี้ จัดอันดับ ห้าสิบ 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 นักเตะที่เก่งที่สุดในโลก ในโลกนี้เลยนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดเวอร์นะ ห้าสิบ อันดับ อันดับที่ ห้าสิบ ไล่ไปเลยจนถึงอันดับที่หนึ่ง มีใครบ้างแล้วใครบ้างที่เป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลณตอนนี้นะครับผม ห้าสิบ อันดับนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกเลยนะอืมมีใครกันบ้าง อันนี้ผมไม่ได้เวอร์นะ ผมไม่ได้มามโนเอง ไม่ได้มาแบบว่า มาคิดเองเออเองมาจัดอันดับเองนะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ สิบเอ็ด วี สิบเอ็ด นะครับผม .com นะ เขาได้จัด ranking เขาเรียกว่า World Player Ranking นั่นเองนะ ว่า ห้าสิบ อันดับที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ย มีใครอะไรยังไงบ้าง เขาใช้เกณฑ์อะไรในการประกอบการตัดสินใจในครั้งนี้ เขาบอกว่าเครื่องวัดว่านักเตะคนไหนเก่งที่สุด เก่งที่สุดในโลกเนี่ย top ห้าสิบ เนี่ย top ห้าสิบ เนี่ย มีใครบ้างเนี่ยนะครับผม เขาใช้วิธีการดูจากการค้าแข้งหรือว่าการเล่นฟุตบอลของเขาในช่วงชีวิตของแต่ละคนน่ะนักเตะแต่ละคนน่ะว่าผ่านเขาเรียกว่าผ่านประสบความสำเร็จอะไรกับทีมมาบ้าง อันนี้ Honor เลยนะ Career Honor เลยนะ Honor แล้วก็เขาจะเอามาตัด metric กับ Performance อ่าเขาอาจจะมีสถิติของเขาแหละว่า Performance ของเขาอ่ะอาจจะสถิติการยิงประตูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องประสบความสำเร็จนะเรื่องสถิติไม่ใช่เพราะมีทั้งกองหน้ากองหลังอะไรด้วยนะ ในส่วนของมันมีหลายหลายองค์ประกอบนั่นเองนะเขาบอกว่าอันนี้เขาบอกเลยว่า based on นะครับ measure นะ measure นะ measure นะ of player achievement เอาแบบสำเนียงไทยนี่แหละไหม based on career honor on performance metric อย่างนี้เลยนะฮะ เว็บไซต์นี้ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือนะครับ ผมก็เลยเอามานะครับ เว็บไซต์เนี่ยค่อนข้างเขาบอกว่าเขาเคลมนะ บอกว่าเป็น Official Site นะครับ หรือว่าเป็นเว็บไซต์ทางการอของ Associate of Football Statistician อ่าถ้าพูดง่ายๆคือองค์กรที่เก็บเกี่ยวกับสถิติเกี่ยวกับฟุตบอลนั่นเองของโลกนะ ก็คือว่าอยู่ที่ประเทศอังกฤษนั่นเองนะ ก็คืออยู่ที่ก่อตั้งนะ ประวัติคือเขาก่อตั้งตั้งแต่ปีอะไรนะ ปี หนึ่ เก้าเจ็ดเก้า มาแล้วนะครับ เป็นองค์กรเนี้ยที่อยู่ ที่อยู่ที่อังกฤษนะครับผมเขาเก็บเกี่ยวกับฐานข้อมูลสถิติต่างๆ history ต่างๆ record ต่างๆ เกี่ยวกับฟุตบอลในโลกเนี้ยนะครับผมเก็บไว้นะครับผมเก็บไว้นะครับ แล้วก็เอามาเผยแพร่นั่นเองนะ อืมนะหรือว่าชื่อย่อว่า เอ เอฟ เอส นั่นเองหรือว่า Associate of Football Statistician อืม Statisticians นะ เนี่ยมีมีมีตัว S นะ S นะครับผมโอเค มาดูกันว่าครับ เนี่ยสำนักเนี่ย เขาจัดลำดับมีใครกันบ้างโอเค ไปลุยกันเลย อันดับที่ห้าสิบ นักเตะที่เก่งที่สุดในโลกอันดับที่ห้าสิบได้แก่ เดนิส เบอร์แคมป์ นักเตะในตำนานคนนี้ผมรู้จักอันนี้ในตำนานจำได้ตอนที่เล่นให้กับอาร์เซนอลนะโอ้โหจังหวะ turn นะจังหวะนั้นนะที่แตะอ้อมกองหลังอะแล้ววิ่งอ้อมกองหลังอีกทีนึงแตะบอลอ้อมกองหลังแล้วก็อ้อมอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ แตะ tap in เข้าไปยิงอะโอ้โหนั่นแม่งคลาสสิกสุดๆเลยนะเล่นในนามทีมชาติฮอลแลนด์ด้วย ในเป็น ในอาร์เซนอลด้วยประสบความสำเร็จมากมายนะครับอืมนะครับโอเคคนต่อมาครับท่านผู้ชมครับคนต่อมาอันดับที่ สี่สิบเก้าครับ อันดับที่สี่สิบเก้านักเตะที่เก่งที่สุดอันดับที่สี่สิบเก้าคือโอลิเวอร์คานนั่นเองโอลิเวอร์คานอันดับที่สี่สิบเก้านะ ต่อมาครับ อันดับที่ อันดับที่สี่สิบแปดครับแฟรงค์ลินการ์ดนั่นเองนะแฟรงค์ลินการ์ดอืม อันดับที่สี่สิบเจ็ดครับผมเป็นอเลสซานโดรเดลปีเอโรอันนี้ก็หนึ่งในตำนานนะเออหนึ่งในตำนาน อันดับที่สี่สิบหกครับเป็นเอนโซฟรานเชสโคลีนะฮะ อันนี้ผมไม่รู้จักว่ะเฮ้ย เอนโซอันนี้ผมไม่รู้จักว่ะ ใครวะหน้าตาเป็นไงวะ โอ้เป็นนักเตะในตำนานเก่าแก่แล้วนะ ตั้งแต่ปีอะไรเนี่ย โอ้โห ปี ปีหนึ่งเป็นมิดฟิลด์นะตอนนี้อายุห้าสิบกว่าปีแล้วเป็นยุคปีปีหกศูนย์อะไรนั้นอะปีนั้นแหละครับอือคนนี้ก็น่าน่าจะเก่งเหมือนกันนะ เออเป็นทีมชาติอุรุกวัยด้วยนะท่านผู้ชมครับ อืมอืมนะฮะ ก็น่าจะเก่งกันนะเดี๋ยวถ้ามาเล่าประวัติแต่ละคนมันจะยาวนะผมขอจัดอันดับก่อนนะ อ่ะ อันดับต่อมาอันดับที่สี่สิบหกครับ เฮ้ยอันดับที่สี่สิบหกไปละ อันดับที่สี่สิบห้าครับท่านผู้ชมครับเป็น ดี ดีดีไอเดอร์เดชแคมป์เหรอ เดชแคมป์เดชแคมป์เดชแคมป์ ไดเออร์ไดเออร์น่าจะไดเออร์น่าจะเป็นชาวเยอรมันนะคนเนี้ยน่าจะเป็นชาวเยอรมันนะใช่ป่ะ เออไม่ใช่ฝรั่งเศสเดชองหรือเปล่าวะมันอ่านว่าเดชองมะ ดิดิเย่เดชองหรือเปล่าดิดิเย่เดชอง <laughs> มันอ่านเป็นภาษาฝรั่งเศสเออดิดิเย่เดชองนะเออนะเห็นหน้าผมเลยรู้จักนะผมเลยจำได้ไง ผมอ่านอ่านเป็นภาษาอังกฤษเอาไดเออร์ซะงั้น <laughs> เป็นดิดิเย่เดชองครับผมอ่ะ อันดับที่สี่สิบสี่ครับท่านผู้ชมเมื่อกี้สี่สิบห้าเนาะอันดับที่สี่สิบสี่เป็นพอลสโคลเออนี่ก็ได้แชมป์มากมายอ่ากับแมนยูนั่นเองนะแต่ยังไม่ได้แชมป์บอลโลกมั้งเอออังกฤษยังไม่เคยได้แชมป์บอลโลกได้แชมป์ บอลโลกครั้งสุดท้ายโอ้โหเมื่อหลายร้อยปีหลายสิบปีก่อนแล้วอะเออนะครับ อ่ะ อันดับที่สี่สิบสามไล่มาเลยอันดับที่สี่เป็นคานฮินส์เอ่อ ลัม มินิสมินิสเก้ โอ้แม่งอ่านชื่อนี้อ่านยากไม่รู้จักว่ะ คนนี้ไม่รู้จักว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ search แป๊บหนึ่งนะ โอ้นี่คนเก่าแก่นี่คาน เฮนเฮนส์เหรอคานเฮนส์ ลัมเมนเลมนิสเก้นะฮะเป็นชาวเยอรมนีนะถ้าเป็นอะไรคันคานนี่น่าจะเป็นชาว ชาวเยอรมนีนะอืมนะครับผมอันนี้อาจจะเป็นตำนานของเยอรมันเลยนะท่านผู้ชมครับอืม โอเคต่อมาอันดับที่สี่สิบสองครับ <laughs> อันนี้ก็เด็กแมนยูนะ <laughs> ไรอันกิกนั่นเองนะไรอันกิกส์นะฮะนะครับ อันดับที่สี่สิบสองนะไรอันกิกอันดับที่สี่สิบเอ็ด นะครับเป็นอเลสซานโดร คอสตาเคอร์ตานะคอสตาโอ้โหอันนี้อันนี้ผมไม่รู้จักว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ search รูปก่อนแป๊บหนึ่งนะ หน้าตาเป็นไงวะ เฮ้ยอันนี้ไม่รู้จักน่าจะเป็นนักเตะเก่าแก่ของเอซีมิลานมั้งเนี่ย นะ น่าจะเป็น ตัว ตัวเซนเตอร์ด้วยเอ้ยตัวตัวแนวรับด้วยนะ ตัวแนวรับด้วยนะ เออ โอ้น่าจะเป็นนักเตะในตำนานของมิลานนะนะนะครับผม เอซีมิลานนะ ไม่ใช่อินเตอร์นะเอซีมิลานนั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วก็ อันดับที่สี่สิบครับเป็นเจอร์เก้นคริสมันนะอันนี้ก็หนึ่งในตำนานของนักเตะเยอรมนีนะครับผมอืม อันดับที่สามสิบเก้าครับผมสี่สิบและสามสิบเก้า ลิเลียนตูรานตูรามเหรอ ลิเลียนตูราม เอ้ย ลิลิยงตูรามหรือเปล่า ลิลิยอนอ่ามันอ่านอ่านเป็นฝรั่งเศสอะแต่ผมอ่านอ่านเป็นภาษาอังกฤษมันจะลิเลียนอะลิเลียนอะลิลิยงตุลามนั่นแหละที่เราอ่านถ้าออกเสียงเป็นฝรั่งเศสนะลิลิยงตุลามนะอันหนึ่งในแชมป์ฟุตบอลโลกเหมือนกันนะเหมือนดิดิเย่เดชองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ ติดหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับผม อ่ะแล้วก็อันดับที่สามสิบแปดครับไล่มาละเอ็ดวันเอส เอ็ดวินฟานเดอร์ซานั่นเองนะครับอืมอันนี้ก็ฮอลแลนด์นะฮะ อันดับที่สามสิบเจ็ดเป็นเดวิดซินวานะครับผมอันนี้น่าจะเป็นของสเปนนะดาวิดซินวาเนี่ย ใช่ป่ะเจ้าหนูเจ้าหนู เออไม่ใช่ ดาวิดซินวาอ๋อคนละคนละคนคนละคนกันอันนั้นอยู่เคยอยู่บาซ่าอยู่เคยอยู่บาซิเซียแล้วมาอยู่บาซ่ามาก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็สามสิบเจ็ดเนาะไล่มาแล้วก็อันดับที่สามสิบหกนะครับเป็น บาสเตียน ชวายสไนเกอร์นะครับผมอันนี้ของเยอรมันแน่นอนนะของเยอรมันนะครับอืมได้แชมป์ฟุตบอลโลกด้วยนะครับ แล้วก็ อันดับที่สามสิบห้าครับเป็นคาร์ลอสปูโย อืม คาร์ลอสปูโยนะครับ อันดับที่ เอ่อสามสิบสี่เป็นเคนนี่ดาวดาวลิสนะครับดักลิสนะครับดาวลิสน่าจะเป็นตำนานเก่าแก่ละอันนี้เคยได้ยินอยู่นะ น่าจะเป็นตำนานโอ้โห ตำนานของ แมนยูหรือลิเวอร์พูลวะ เอ่อ ฟุตบอลเลอร์เตอร์ Scottish นะเป็นชาวสกอตด้วยนะครับผม อืม น่าจะเป็นตำนานนะตำนานต้องดูรูปอะว่าเคยใส่ชุดอะไร อ๋อน่าจะลิเวอร์พูลนะเนี่ยเออดักดัชลิชเนี่ยน่าจะเป็นตำนานของลิเวอร์พูลนะครับอืม นะ โอเค แล้วก็อันดับที่สามสิบสามครับเป็นฟิลิปลามอันนี้ก็เป็นของเยอรมนีเหมือนกันนะครับผม อันดับที่สามสิบสองอ่ะนี่เด็กแมนยูส่งประกวดเดวิดเบคแฮมนั่นเองครับอืมอันดับที่สามสิบเอ็ดเป็นแพทริกวิเอล่านั่นเองครับเด็กอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลเก่าแพทริกวิเอล่าน่าจะเป็นฝรั่งเศสหรือเปล่า เออนะถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า แล้วก็อันนี้อันดับที่สามสิบน่าจะเป็นฮอลแลนด์นะลุดกุลิตนะฮะลุดกุลิตนะเคยอยู่คุมบาซ่ามาก่อนนะครับ อืม อ่าแล้วก็อันดับที่ยี่สิบเก้าครับผมเป็นซิโก้เฮ้ยซิโก้ไม่ใช่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะอันนี้เป็นซิโก้ของบราซิลนะครับ ซิโก้ของบราซิลเลยทีเดียวนะเออนะฮะ ซิโก้บราซิลนะอันนี้ตำนานอันยาวนานละอันยาวนานนะครับ แล้วก็อันดับที่ยี่สิบแปดเป็นเชฟไมเออร์นะเชฟไมเออร์ เชฟเมเออร์หรือเปล่าเชฟเมเออร์นะเดี๋ยวก็ผมขึ้นรูปมาให้นะ อันดับที่ยี่สิบเจ็ดเป็นซามูเอลเอโต้นั่นเองนะ อันดับที่ยี่สิบหกเป็น อัลเฟรโด ดิสเตฟานโนนะครับผมอืม อันดับที่ยี่สิบห้าเป็นไมเคิลมิเชลพลาตินีอ๋อ <laughs> ถ้าเป็นอังกฤษก็เขาจะเรียกไมเคิลนะแต่แต่ถ้าเป็นฝั่ง ฝั่งเยอรมันน่าจะเป็น น่าจะเป็นเอ่อมิเชลอ่ะมันมันจะอ่านได้สองแบบมิเชล พลาตินีมิเชลน่าจะเป็นแฟรนช์เออพวกเยอรมันพวกฝรั่งเศสมันจะออกอ่านว่าฝรั่งมิเชลอ่ะเออแต่แต่ถ้ามามาฝั่งอังกฤษอ่ะมันจะเรียกว่าไมเคิลไงคือพิมพ์เหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกัน ก็จะรู้นะครับผม อ่ะ อันดับที่ ยี่สิบสี่ เป็นมิโลสลาฟโครเซ่นะครับโอ้โหนี่เมื่อก่อนเป็นดาวซันโว ของ ของอะไรนะ ของของฟุตบอลโลกเลยก็ได้ได้นะเออนะครับผมมิโลสลาฟโครเซ่เนี่ย แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบสาม เป็นอันเดรสอิเนสตานะครับผมอืม อันดับที่ ยี่สิบสอง เป็นโยฮันครัปนะฮะผู้สร้าง ปรัชญา total football นั่นเองนะครับผม อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นโรนัลดินโญ่นะครับตอนนี้ออกจากคุกมาชั่วคราวแล้วนะครับผม อันดับที่ ยี่สิบ ไล่มาละ มาโกวานบัสเทนนะฮะ อันดับที่ สิบเก้า เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับผม โรนัลโดอยู่อันดับ top ยี่สิบ นะ อันดับที่ สิบแปด นะครับเป็นลิวัลโดนะครับผมนี่เชานั่นเองนะครับผม อันดับที่ สิบเจ็ด เป็นเทอรี่องรีนะฮะได้แชมป์บอลโลกด้วยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไร้พ่ายกับอาร์เซนอลด้วยนั่นเองครับ อันดับที่ สิบหก นะครับอันนี้เป็นราอูกอซาเลสนั่นเองครับราอูนี่ก็ได้แชมป์มากมายกับเรอัลมาดริดนะเออ อันดับที่ สิบห้า นะครับผมเป็นอิเก้คาซิยาส อันดับที่ สิบสี่ เป็นเปาโลมาลดินีนะฮะอันนี้ตำนานของอิตาลีนะครับผม อันดับที่ สิบสาม นะครับเป็นเกิร์ส เกิร์สมุลเลอร์เหรอเกิร์สมุลเลอร์เหรอเจอร์สมุลเลอร์มันอ่านยังไงวะน่าจะเป็นเยอรมันนะไอ้มุลเลอร์เลอร์อะไรเลอร์เลอร์คันคานอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวนะ ตำนานหรือเปล่าวะ เฮ้ยมัน search หาช้าว่ะ เฮ้ยเน็ตเน็ตค้างเน็ตค้าง เกิร์สมุลเลอร์เออเดี๋ยวเดี๋ยวคือเดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้แล้วกันเนาะเออ อันดับที่ สิบสอง ครับเป็นดิเอโก้มาราโดน่าครับอยู่อันดับที่ สิบสอง นะเฮ้ย นี่มีคนเหนือกว่าดิเอโก้มาราโดน่าเหรอเนี่ยเออ อันดับที่ สิบเอ็ด เป็นหลุยส์ฟิโก้แฮะ เออหลุยส์ฟิโก้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับเออโปรตุเกสนะฮะโปรตุเกสนะฮะเฮ้ยเหนือกว่าคริสเตียโนโรนัลโดอยู่นะเออนะครับผมโรนัลโดถ้ายังไม่เลิกเล่นก็สร้างประวัติศาสตร์ได้อยู่นะครับผม อ่า อันดับที่ สิบ เป็นฟรานซ์ เบคเบคเคนบาวเออร์นะเบคเคนบาวเออร์นั่นอันนี้น่าจะเป็นเยอรมันนะตำนานของเยอรมันนะ อันดับที่ เก้า ครับผม top สิบ ละเข้าสู่ top สิบ ละเป็นโรมาริโอของบราซิลนั่นเองนะ อันดับที่ แปด เป็นชาบี้อลองโซเออไม่ใช่ชาบี้อลองโซชาบี้เฮอร์นันเดสอืมใช่น่าจะชาบี้เฮอร์นันเดสนะเออนะครับอืม ได้แชมป์มากมายกับ สเปนอ่าได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยระดับโฮโนของสเปนแล้วก็ระดับนานาชาติแล้วก็ระดับสโมสรกับบาร์เซโลนาด้วยนะครับผม อันดับที่ เจ็ด เป็นโรเบโตคาร์ลอส นะครับ อันดับที่หกนะครับเป็นโลธามาทิอุสนะครับผมอันนี้เยอรมันนะครับผม เยอรมันก็ติดเยอะนะติดเยอะเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ มีนักเตะอเมริกาใต้ ด้วยนะครับผมนักเตะบราซิลอะไรด้วยนะแต่บราซิลมันจะขึ้น top rank ฮะ top rank โรเบโตคาร์ลอสอะไรพวกเนี้ย อันดับ ที่ห้าเป็นลูลีโอเนลเมสซี่นะครับยังเหนือกว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะอันดับที่ห้านะครับผม อันดับที่สี่เป็นซิเนดีนซีดานนะครับผมอ่าฝรั่งเศสลูกครึ่งแอลจีเรียนั่นเองท่านผู้ชมครับอืม อันดับที่สามเป็นคาฟูนะ อันนี้บราซิลเอ้ย top สิบนี่บราซิลติดเยอะนะท่านผู้ชมครับ อันดับที่สามเป็นคาฟูนะเออเป็นตัวหลักอ่าเขาเรียกว่าเซนเตอร์ของของของบราซิลนะตำนานเลย อันดับที่สองครับเหนือกว่าดีเอโกมาราโดน่าเอ็มดีเอโกมาราโดน่านะคือเปเล่ฮะ เปเล่ไข่มุกทองไข่มุกดำนั่นเองนะครับผม อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองอันดับหนึ่งโอ้โหแม่ง ท่านผู้ชมได้ทายสิ ก็สินค้า ส่งออกที่ดีที่สุดในโลกก็ยังเป็นคุณภาพเข้มข้นก็ยังเป็นบราซิลเหมือนเดิม โรนัลโด ไม่ใช่คริสเตียโนโรนัลโดนะฟินามิโนครับ ปรากฏการณ์ที่ยังไม่มีใคร สามารถที่จะล้มสถิติเขาได้นะ คือโรนัลโรนัลโดหรือว่า ซี อาร์ เก้า นั่นเองนะ ซี อาร์ เจ็ด ยังอยู่อันดับที่สิบเก้าอ่ะห่างห่างชั้นกว่าเยอะอยู่ ห่างชั้นกว่าเยอะอยู่ยังเหนือตลอดกาลนะ โรนัลโดอ้วนเนี่ย อาร์ เก้า เนี่ยยังตลอดกาลเลยทีเดียวนะโอ้โห บราซิลส่วนใหญ่จะติด top สิบ top top rank อ่ะเยอะเยอะนะฮะ ด้วยความเอ่อเขาเขาเท่าที่ผมดูนะหน้าเขาน่าจะรวมในส่วนของเอ่อแชมป์สโมสรด้วยแชมป์แชมป์ฟุตบอลโลกนี่มีมีผลสูงมากนะครับในการที่จะ ไต่เต้าขึ้น top rank อะไรพวกเนี้ยนะเพราะมันเป็นเกียรติสูงสุดของนักฟุตบอลนะ นักฟุตบอล หลายคนอ่าถ้าได้ อย่างถ้าเมสซี่นะเมสซี่ก็เกือบเกือบจะได้แชมป์บอลโลกนะก็ได้ถึงรองแชมป์แค่นั้นเองแต่เอ่อถ้าถ้าได้แชมป์นะโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยได้แชมป์ฟุตบอลโลกอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมว่าส่วนใหญ่นักเตะบราซิลจะได้แชมป์บอลโลกนะแต่ช่วงหลังๆปีหลังๆมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะก็เทมาทางฝั่งยุโรปมากกว่าสำหรับถ้วยฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับผมอืมล่าสุดก็ไม่ใช่ จากอเมริกาใต้ใช่ไหมเออจาก ยุโรปเป็นทีมอะไรวะเบลเยียมหรือเปล่าเฮ้ย ทีมอะไรวะ จำไม่ได้วะ ปีสองพันสิบแปดอะแชมป์ปีสองพันสิบแปดคือใครวะ World Cup อ้าวกูนี่หลงหลงลืมลืมต้องเปิดปากกระตือน World Cup World Cup อ่า เดี๋ยวนะ ขอแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม World ครับสองศูนย์หนึ่งแปดใครเป็นแชมป์วะ เฮ้ย เน็ตผมกากวะ เน็ตหลุดอีกละไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะว่าใครได้แชมป์บอลโลกปี สองพันสิบแปด ผมลืม ผมลืม เป็นน่าจะเป็นฝั่งยุโรปนี่แหละ เอ่อ ใครได้แชมป์วะ ที่สาม เออเดี๋ยวเดี๋ยววิกิวิกิขึ้นมาอยู่ปี สองพันสิบแปด อ๋อแชมเปี้ยนเป็นฝรั่งเศส อ๋อฝรั่งเศสชิงกับโครเอเชียนะ แล้วก็ อันดับสามคือเบลเยียม แล้วก็อันดับสี่เป็นอังกฤษ อังกฤษก็โชว์ฟอร์มดีนะอืม ตอนนั้นปี สองพันสิบแปด เฮร์รี่เคนนะ เฮร์รี่เคนก็ได้ยิงไปหกประตูเป็นดาวซันโวสูงสุดนั่นเองนะครับผม อืมนะประมาณนั้นครับผม โอเคครับ ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับนักเตะ ห้าสิบ อันดับนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกนั่นเองโอเคครับ สวัสดีครับ